สวัสดีคร
สวัสดีครั
บั
บ
อ่าแล้วตัวนี้ครับ
ครับชื่อโน่ครับ
แทนกิตตินันท์ครับ
แล้วเราที่สองที่มาทำอะไรครับ
ก็วันนี้ก็มา cast ซีรีส์เรื่องผู้จัดการครับผู้จัดการส่วนตัว
อืม ใช่ เรื่องเรื่องเดียวกันครับก็มา cast เรื่องเดียวกันแล้วก็มาด้วยกันพอดีครับ
ก็เขาให้ลองเล่นสลับสลับครับ
ครับใช่
แล้วเป็นยังไงบ้างบรรยากาศในการ cast ดูเมื่อสักครู่นี้เราให้เราฟัง
ก็บรรยากาศดีนะครับเป็น ผู้ กรรมการก็เป็นกันเองครับ
อืม
หัวเราะยิ้มแย้มแล้วก็เลยไม่กดดันมาก
ใช่ ใช่ใช่ครับก็เหมือนกับแบบ มา cast ก็กรรมการทุกคนก็ชวนคุยยิ้มแย้มอะไรอย่างเงี้ย ก็ทำให้บรรยากาศในห้องก็ไม่ตึงครับ
เรามีความมั่นใจมากน้อยแค่ไหนครับกับบทที่เรา cast มา ให้กี่คะแนนดี
ก็ ก็ใช้คำว่า ไม่ทราบได้ครับ
<laughs> ไม่ทราบได้
เราอ่านใจกรรมการไม่ได้เราก็ทำเต็มที่ใน part ของเรา
ครับครับจำเต็มที่เหมือนกันครับ
อยากบอกอะไรกับกรรมการ ว่าขอคะแนนหน่อยยังไงดี
ผมว่า ผมว่าเขาก็น่าจะมีในใจว่า character ที่เราต้องการเลยครับ
อืม
ใช่แต่เราไม่รู้ว่ากรรมการมันจะรู้แต่ถ้าเราเราตรงกับ character ก็ก็มีสิทธิ์
อืมแต่ว่าผมฝากไว้เลยว่าถ้าเลือกเราสองคนนี้ไม่ผิดหวังแน่นอน
เออชอบนี้
ครับ
สุดท้ายค่ะ อัปเดตผลงานแล้วก็ต้องการติดตามครับ
ครับตอนนี้ก็ เพิ่งเรียนจบมาหมาดๆเลยครับ ก็กำลังถ่าย ซีรีส์เรื่องหนึ่งแต่ว่าเขายังไม่เปิดเผย
อืม ผมยังไม่รู้เลยผมยังไม่รู้เลยเรื่องอะไรอ่ะ
เอาไม่ได้บอก
ครับผมก็มีภาพยนตร์ผู้เช่าครับ
อุ้ย
ในโรงภาพยนตร์
นี่เพิ่งไปดูซีรีส์ไม่ใช่หนังเขาเลย
หนังอ้าว
โหดมาก
จริงเหรอ
พี่ดูแล้วเหรอครับ หนังเขาดีมากนะ
โอเค ครับขอบคุณครับ
เออ
ตัวจริงก็โหด
<laughs>
<laughs>